นะครับ ใช้รดน้ำต้นไม้นะครับ ถ้าจะให้ดีเดี๋ยวเจาะเยอะๆนะเดี๋ยวผมจะเจาะเพิ่มนะครับ อันนี้ แรงมากครับ ล้างรถสบายเลยครับ ครับ ก่อนอื่นมาดูก่อนนะครับ ว่าเราจะเลือกใช้ขวดแบบไหนนะครับ มีหลายอย่างนะครับ อันนี้เป็นขวดน้ำนะครับ มันจะใช้ไม่ได้นะครับ ขวดน้ำเพราะว่า ฝามันจะใหญ่นะครับ เนี่ยมันจะหลวม เราจะใช้เป็นขวด ขวดชาเขียวนะครับ แบบนี้นะครับ มัน มันจะเข้าไม่ได้ครับ เพราะว่ามันจะต้องใช้ความฝืด เดี๋ยวเราจะต้องยัดเข้าไปให้มันแน่นนะฮะ แต่ถ้าขวดน้ำมันใหญ่ไปนะ มันไม่ได้นะ ขวดน้ำอัดลมก็ได้นะครับ ขวดโค้กขวดเป๊ปซี่นะครับนะครับ จะส่วนมากจะเป็นขวดชาเขียวนะครับ ครับ แล้วก็มีท่อครับ ท่อขนาดเล็กนะครับ สามส่วนสี่นิ้วนะฮะ ขั้นแรกแล้วก็ ตัดท่อก่อนนะครับ เอาสัก แล้วแต่เราจะจับถนัดนะเอาสักสิบเซนก็พอนะครับ ประมาณกำมือหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ ครับทำการตัดท่อก่อนนะครับ นะครับ พอได้ขนาดเสร็จแล้วก็ ใช้เลื่อยตัดเหล็กนะครับ ตัดนะครับ นะครับ ผมจะเอาสั้นเอายาวแล้วแต่ถนัดเรานะครับ แต่ผมเอาประมาณกำมือนี้นะครับ พอตัดเสร็จแล้วก็ ปัดตรงนี้ออกให้หมดนะครับ กระดาษทรายนะครับ ปัดให้เศษนี่มันออกให้หมดนะครับ อย่าให้มันเหลือนะ น้ำจะได้วิ่ง สะดวก ครับ อันนี้ขวดชาเขียวกับขวดโค้กนะครับ ดูแล้วว่า คอคอขวดโค้กเนี่ยจะมีความยาวออกมา เยอะกว่าครับ อันนี้มันจะเล็กไปนะ เดี๋ยวผมจะใช้ขวดโค้กดีกว่านะครับ มันจะได้เหลือแบบ ที่เราติดกาวไว้หน่อยนะฮะ เดี๋ยวเราทำการตัดขวดโค้กนะครับอ่าขวด นะให้มันเหลือสัก ครึ่งเซนนะครับ เหลือไว้นิดนึงนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ หลังจากเราตัดเสร็จมาแล้วครับ มันจะไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวเราปัดกระดาษทรายให้มันตรงๆหน่อยนะครับ ตัวนี้เราเหลือไว้เยอะหน่อย <laughs> ลองดู ครับพอปัดมาแล้วก็ เราจะเอาท่อนี้สวมเข้าไปครับ ทีนี้มันสวมเข้าได้นิดเดียวนะมันยังไม่แน่นนะฮะ มันไม่พอดีนะฮะ เดี๋ยวต้องหาวิธียัดเข้าไปข้างในนะฮะ ให้มันแน่นๆนะครับแล้วเราก็จะใส่กาวอีกทีนะฮะ ครับปกติเขาก็จะใช้เครื่องเป่าลมร้อนนะครับ เป่าแล้วก็ยัดเข้าไปเนี่ยแต่นี้ผมไม่มีนะครับผมก็จะใช้เตาแก๊สนะครับ แบบบ้านๆเลยนะครับ นี่ลองดูวิธีนี้ก่อนนะครับ ก็ลนไปเลยครับ ลนเฉพาะท่อนะครับ อุ้ยร้อนละ <laughs> ก็ยัดเข้าไปครับ นี่ นี่ออกแล้วครับเกือบสุดแล้วครับแล้วเอาให้มัน พอดีนี่เลยนะครับนะครับ พอดีเป๊ะเลย ง่ายมากครับลนแป๊บเดียวเองนะครับ แล้วก็ดึงออกมาก่อน เพราะว่ามันมันจะไม่แน่นนะครับเดี๋ยวเราต้องใส่กาวด้วยนะครับ ปั๊บพอดีเลย ครับพอมันเย็นแล้วนะครับอ่ามันแล้วก็ติดกาวประสานท่อนะครับ นี่ครับถุงพลาสติกข้อดีของถุงพลาสติกนะครับ สวมเข้าไปนะครับ ล้วงเข้าไปเลย มือเราจะไม่เปื้อนเลยนะครับ ยัดเข้าไป พอดีเลยนะครับ ง่ายๆครับมาดูวิธีเจาะรูนะครับ ปกติเขาก็จะ ใช้สว่านเจาะนะครับ แต่ ผมเอาเตาแก๊สมาแล้วก็เลยจะเอาแก๊สเผาไฟจุดเลยครับ วิธีชาวบ้านนะครับเอาง่ายๆนะครับ เอาจิ้มเตาแก๊สที่บ้านเลยครับ ครับใช้ครีมบีบนะครับอันนี้เป็นตะปูประมาณนิ้วครึ่งนะครับ แรกเราเจาะตรงกลางก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะสักเจ็ดรูนะครับ อันนี้ที่เราเอาศูนย์ตรงกลางจากด้านนอกกันเดี๋ยวเราตรงไปต่อไปเราเจาะด้านในนะครับ เจาะไปเลยครับ จิ้มทีก็เจาะได้หลายรูเลยครับ ตอนนี้เจาะได้ประมาณเจ็ดรูนะครับ ประมาณนี้ ถ้ามันเล็กไปก็เอาปลายมีดขวานหน่อยนะครับ ขวานจากด้านในนะครับมันจะได้แบบน้ำมันจะไหลออกสะดวกหน่อย นี่เจาะไว้เจ็ดรูนะฮะ เดี๋ยวทำไว้เผื่ออีกสักสองสองชิ้นนะครับ เดี๋ยวจะทำเราจะทำอีกตัวหนึ่งเป็นตัวรูเดียวใหญ่ๆใหญ่ๆเลยนะครับอันนี้ใช้ตะปูประมาณสองนิ้วครับ สองนิ้วครึ่ง อันนี้เป็นตะปูคอนกรีต <laughs> มันตัวโตดีนะ อันนี้เราจะทำเป็นแบบฉีดน้ำแรงครับรูเดียวนะครับใหญ่ๆไปเลยนะครับ ถ้าจะให้ได้ศูนย์ก็เจาะจากตรงกลางก่อน เจาะจากข้างบนนะฮะ ทีนี้ก็เจาะจากด้านในเข้าไปอีกรอบหนึ่ง ระวังหน่อยนะครับใช้ไฟ นี่ครับ ปิดก่อน ร้อนนะครับจับแน่นๆนะครับ ก็คว้านๆหน่อยครับ คว้านเอารูให้พอดีพอดีนะครับมันจะใหญ่กว่าตะปูนะครับ อันนี้แบบรูเดียว ตัดแต่งขอบซะหน่อยนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวเราทำแบบ แบบฉีดกว้างๆนะครับ เมื่อกี้เจาะไปแล้วไม่ได้กดอัดนะครับแล้วก็มีดจิ้มไปเลยนะครับแบบนี้นะครับ จิ้มให้เป็นรูแบนๆอย่างนี้นะครับ เอากว้างๆหน่อยก็ได้ครับจะได้เนื้อในรัศมีจะได้กว้างขึ้นนะฮะ ขยายไปอีกครับ เอาเกือบชนขอบนี้เลยนะฮะ ตอนนี้ได้เป็นสามอันละ เดี๋ยวไปดูวิธีติดตั้งกันเลยครับ นะ อันนี้ก็แห้งพอดีแล้วนะครับ ครับมาดูวิธีการใส่ท่อนะครับ ตอนนี้เรายัดเข้าไปมันไม่ได้นะครับท่อมันจะเล็กกว่าสายยางนะครับ ปกติจะเอาสายยางไว้ข้างบนแล้วก็รัด รัดเกลียวให้มันแน่นๆเลยนะครับใช้ลวดมัดนะ แต่เราจะเอายัดเข้าไปดีกว่า เผื่อเราไม่ใช้แล้วเราก็ถอดเก็บไว้นะ ดังนั้นวิธียัดเข้าไปก็เราจะเผาท่ออีกทีนะครับ เอาสายยางยัดเข้าไป มันจะร้อนเร็วมากครับอ่านี้เผามาสักครึ่งหนึ่งนะครับ ให้สายยางมาครึ่งหนึ่งเลย ท่อมันจะร้อนเร็วนะครับ อ่าเนี่ยไม่ร้อนก็เผาต่อ มันจะไหม้เลย <laughs> เอาอีกครับเมื่อกี้ผมเอาโดนน้ำมันเลยร้อนช้า อ่ายัดเข้าไปครับ น่าจะพอดีละ ประมาณนี้ครับ พอเราไม่ใช้เราก็จะถอดเก็บนะฮะ ยัดเข้าไปแน่นๆเลย ได้ละ แค่นี้แหละครับเดี๋ยว เอาฝามาใส่เลย ครับตอนนี้มันก็จะแน่นแล้วนะครับ มันก็เราก็บิดหมุนเข้าหมุนออกได้อยู่นะครับ แต่ว่าเปิดน้ำน้ำมันก็ไม่ออกละ ทีนี้เราจะลอง อันแรกเลยนะที่เราเจาะไว้ห้ารูนะ ถ้าใครอยากออกก็เยอะก็เจาะให้เยอะกว่านี้ได้นะครับ เนี่ยเซไว้สำหรับรดน้ำต้นไม้อะไรนะครับ นะครับ มาดูกันนะครับ หัวเจ็ดรูนะครับ โอ้โหน้ำพุ่งแรงเลยนะครับ <laughs> พุ่งไปไกลเลยครับเนี่ย แต่ว่ามันเราเจาะห่างนะครับ รูมันก็เลยแบบออกกระจายนะครับ นะถ้าเราเจาะสักหลายๆรูนะสักสิบยี่สิบสิบสิบห้ารูเอาเจาะให้มันเต็มเป็นฝักบัวไปเลยน่าจะดีนะครับ อ่าเดี๋ยวเราดูหัวหัวเดียวนะครับ ปิดก่อน ครับหัวเดียวแบบนี้นะครับ หมุนเข้าไปเลยครับอืม นี่นะครับเปิดน้ำ แรงเหมือนกันนะครับเนี่ย เราไม่ต้องใช้มือกดเลยนะครับ ไปนู่นเลย นี่พุ่งไปประมาณสามเมตรอันนี้นี่มันปิดไม่แน่นนะฮะ ปิดแน่นน่าจะไปเยอะกว่านี้อ่า แรงเหมือนกันนะฮะแต่ว่าที่บ้านมันเป็นปั๊มน้ำนะครับ มันจะเดี๋ยวแรงเดี๋ยวไม่แรงครับรอปั๊มอีกมันก็จะแรงขึ้นอีก แต่ถ้าเป็นประปาก็น่าจะแรงกว่านี้นะครับเนี่ยไปไกลมากเลยครับ นะพุ่งไปประมาณสามเมตรกว่าครับตอนนี้ น้ำก็ออกเยอะด้วยนะครับ ฉีดล้างอะไรไม่ต้องใช้มือบีบนะครับ สบายมาก เนี่ย พอไปหัวสำเร็จแล้วสวมสายยางนะ เดี๋ยวมาดูอีกอันนึงนะครับ เป็นหัวแบนนะครับ นี่ครับ หัวแบนนะฮะ ไว้ทำความสะอาดนะครับ สีชมพู เปิดน้ำ ที่เจาะเยอะไปหน่อยนะครับ <laughs> หัวแบนใช้ไม่ค่อยดีนะครับ มันออกประมาณเนี้ย ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ เจาะเยอะไปหน่อยครับ น้ำมันไม่ค่อยแรงด้วย มันออกอย่างนี้ฮะ ไม่ดีครับหัวแบน นะครับ ใช้รดน้ำต้นไม้นะครับ ถ้าจะให้ดีเดี๋ยวเจาะเยอะๆนะเดี๋ยวผมจะเจาะเพิ่มนะครับ อันนี้ทำเป็นตัวอย่างนะครับ ออกแรงกันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอ่างอ่างบ่อปลานะครับทำมาจากยางรถนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะนำเสนอนะครับ ตอนนี้หาหายางรถยังไม่ได้นะ เดี๋ยวหายางรถเก่าๆมาทำนะครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวหาอะไรใหม่ๆมาให้ท่านชมอีกเรื่อยๆนะครับ กดติดตามถูกใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ครับ แรงมากครับ ล้างรถสบายแล้วครับ ประหยัดแรงนะครับ มีหัวเปลี่ยนด้วย น้ำแรงมากครับ อันนี้บ่อปลาจากยางรถนะครับ เดี๋ยวจะนำเสนอในคลิปต่อไปนะครับ ที่จะทำบ่อเลี้ยงปลาจากยางรถเก่านะครับ เลี้ยงปลาได้สบายมากครับ อันนี้เลี้ยงมาเป็นปีนะครับ ยังอยู่ได้ครับ ไม่ตายนะครับ ไม่ต้องใส่ออกซิเจนนะครับ ล้างล้างก็ง่ายนะครับ พอล้างสะอาดสะดวกนะครับ นี่ฉีดแรงเพิ่มออกซิเจนให้น้ำ <laughs> ครับ เดี๋ยวจะนำเสนอในคลิปต่อไปนะครับ